สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมนะฮะเก็บงานเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง ท่านใด ที่มองหารถอยู่ก็รีบเลยนะครับผมราคามอเตอร์ไซค์นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมนะ นี่ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับจริงๆนะฮะ ก็มันไม่ได้แพงนะครับผมนี่ตรงนี้ที่ว่าเป็นรอยอันนี้ผมเปลี่ยนเปลี่ยนแก้มใหม่เป็นงานแท้เลย นี่แก้มมันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะว่าไม่ได้เปลี่ยนนะ นี่นะครับนี่ นี่แก้มอยู่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนออกแล้วนี่ เออเดี๋ยวจะว่าผม เดี๋ยวจะว่าผมโม้นะครับผมนี่ผมเปลี่ยนออกแล้วนะครับนี่ ไอ้วิทยาพันธ์ติดให้นะ วิทยาพันธ์ติดให้นะ นี่ดิวิทยา นี่นะครับผมผมเปลี่ยนออกแล้วนะครับ พี่น้องสนใจก็ทักมานะครับผม นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องสวยจริงนะครับผมไม่ต้องห่วงการันตีความสวย เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้นะฮะ นี่นะครับมองหารถใช้ก็รีบเลยนะครับผม มาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ปีสิบสี่ก็ได้เข้ามาอีกหนึ่งคันนะช่างหลุนกำลังเดินทางนะครับมานะครับปีสิบสี่ หนึ่งแสน สามหมื่นเก้าพันบาทรีบเลยนะครับผม เกียร์ออโต้ที่สวยนะครับ สีคุณภาพนะครับผมไม่ต้องห่วงนะฮะโดยช่างชำนาญนะครับ กิบเลยนะครับ นี่ดูนะฮะภายในสวยๆเลยนะพี่น้องนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องท่านใดมัดจำมาเย็นนี้ผมก็ไปคืนนี้แหละ <laughs> โดยช่าง ช่างนิวจะว่ายังไงไม่รู้ <laughs> นี่นะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องนะครับผม ก็ ชื่นชอบก็ทักมานะครับนี่นะครับ นี่นะครับ มีเอกสารพร้อมโอนนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผม นี่สวยๆเลยนะครับ นะครับ ปืนปืนให้อย่างดีเลยนะครับสวยๆหล่อๆเลยนะครับผม นะครับ ชื่นชอบทักมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกนะครับ เก็บงานอย่างหล่อเก็บหมดหมดหมดคันเลยนะฮะดูดูแล้วนะครับเหมือนหมดคันเลยนะครับ สวยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักทายเข้ามาได้นะครับซ้ายนิ้วเปิดของเครื่องมึงซ้ายนิ้ว เดี๋ยวทายให้ เอฟ ซี เพิ่นมึงก่อน อืม ว่าให้พระเยซูไปป้าไอ้แกมประตูรถทุกรอยนะ <laughs> ขานครับมาเว้ย เออบทขาดท่านการมันวะนี่ นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมสวยๆเลยนะครับ อ่าพวกโลโก้เพจอะไรก็ยังอยู่นะครับผม นี่นะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้อง ชื่นชอบมาดูก่อนได้นะครับที่บ้านแต้ นะครับตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ขาหน้าเดิมโรงงานเลยนะครับนี่ นี่นะครับ น้ำปกติเลยนะครับไม่ไม่ไม่มีดันไม่มีหายนะครับ
ตอนนี้อยู่ใช้อันนี้
นะครับ
เออรถไฟค่ะ
ที่สวยนะครับผม เติมเก็บกับยบัตรนี่ สามเออสามหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเติมคันนี้น้ำ นะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม อ่าหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม นะฮะ พี่น้องชื่นชอบก็ทักมานะครับมาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นเครื่องพันหกนะครับผมรุ่นตัว E นะครับ นี่นะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับแอร์เย็นนะครับผม นะครับ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท หน้าไม่ดำนะครับผมไม่ต้องตากแดดนะครับ เอาไว้พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ ภาคใต้ภาคเหนือไปเลยนะครับขอให้แต่มีเงินเติมน้ำมัน นะครับ ดูคลิปจบนะครับถ้ามีความชื่นชอบก็ทักมานะครับผมศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ